I believe I can fly.
ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวแฟน YouTube ทุกท่านครับวันนี้ได้มาดูการไถสวน เพื่อจะปลูกมันสำปะหลังและจะลงลำไยนะ ที่มีกำหนดไว้จะลงลำไย วันนี้ก็เลยให้รถไถนะมาทำการไถก่อนนะครับวันนี้มาด้วยกันสองคันนะสองคัน ใช้เวลาไถน่าจะไม่ถึงชั่วโมงนะครับเพราะเนื้อที่ทั้งหมดหกไร่ เราจะเตรียมดินก่อนนะครับเพื่อจะลงลำไยนะ มีที่จะลงก็คือลำไย แล้วก็เงาะนะเงาะเงาะแล้วก็มังคุดนะครับอย่างละอย่างละสามสิบต้น ทั้งหมดหก หกไร่นะครับที่ผมมาซื้อไว้ที่อำเภอสิรินธร นะวันนี้รถก็มาไถนะครับ ดูว่าวันนี้ไถแล้วมันจะสวยขนาดไหนนะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วนะขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ จะเริ่มต้นยังไงนะฮะตรงนี้ไถไว้ก่อนนะสักสองสามวันนะครับ เราจะตากดินไว้ก่อนให้ดินมันโดนแดดสักหน่อยก่อนนะฮะ ฆ่าเชื้อราก่อนนะครับนี่เรียบร้อยไปแล้วนะครับทั้งหมดหกไร่เศษๆนะครับผมเสร็จแล้วเรียบร้อย ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ หกไร่เศษๆนะครับเรียบร้อยแล้ว